สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับ
คุณมารีเบรินเนอร์นะคะ
พี่มารีเนอร์เนาะ
ได้รับเกียรติสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว ตื่นเต้นมากค่ะ
มาก
ก็อยากจะสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆว่า คุณมารีเนี่ยเข้าร่วมกับโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตมากี่ปีแล้วคะ
ปีแรกเลยค่ะ เป็นสมาชิกใหม่เอี่ยมเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
เออตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็เป็นสนามแรกก็ตื่นเต้นมาก
ค่ะ
ยังทำอะไรไม่ถูก แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีความคาดหวังยังไงกับสนามนี้บ้างคะ
จริงๆ แค่คาดหวังว่าจะ ไม่เฉี่ยวชน แล้วก็ขับให้จบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ที่เท่าไหร่ก็ไม่สำคัญหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือจะทำให้เต็มที่ พยายามวิ่งให้ลงลายให้ตรงที่สุด
ค่ะ
ได้ค่ะ ยังไงเอาใจช่วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อยากให้คุณมารีฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆชาวภูเก็ตนิดนึงค่ะ
ก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ขอฝากเป็นกิจกรรมแล้วกันเนาะ คือสนุกสนานมากๆนะคะ แล้วก็สามารถแบบได้มาร่วมกิจกรรมถึงปีนี้อาจจะเป็นช่วงแบบวิกฤตนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามาใกล้ชิดกันมากนะคะ แต่ก็อยากเชิญชวนให้ติดตามชมนะคะ ก็ สนุกแน่นอนค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากฝากผลงานอะไรไว้บ้างคะ
ค่ะ
ผลงานเหรอคะ ก็ฝากรอติดตามละครด้วยนะคะ
ค่ะ
Lady บานฉ่ำนะคะ ทางช่องวัน 31 ค่ะ เร็วๆนี้ค่ะ
ได้ค่ะ